สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้เรามาอีกมุมนึงแล้วกันนะเพราะว่าบังเอิญข้างล่างฝนตกอยู่นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Double Eagle มามาในลุคใหม่นะครับ ดี บี นะครับ DoubleEagle B and T APC ห้าห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดอีกมามาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ไม่ต้องยิงให้ดูเพราะว่าการยิงยิงกระป๋องโอเคหลอดดูดน้ำนี่ได้อยู่แล้วงานจีนเดี๋ยวนี้นิ่งอยู่แล้วแต่เจ้าตัวนี้ที่มีเด็ดกว่านั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดนะครับมาดูกันแพ็กเกจก่อนครับเจ้าตัวนี้ได้ license มาจาก บี แอนด์ ที โอเคไหมก็เลยใส่ license ใส่รูปใส่อะไรเต็มที่เลยแพ็กเกจเฮ้ย เริ่มเริ่มเริ่มเข้าขั้น เริ่มต้องบอกว่าว่าเขาเริ่มเริ่ม เริ่มตามตามตามได้แล้วเริ่มไล่บี้ของมียี่ห้อหลายๆยี่ห้อได้แล้ว อ่า Double Eagle เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยดังมากนะครับในยุคเมื่อประมาณเอ่อเกือบสามสิบปีที่แล้วนะครับ ตอนผมเล่นชักยิงใหม่ๆผมก็เล่น Double Eagle นะครับแล้วก็เขาก็ออกมาเมื่อก่อนมีคนฮิตมาก เอ็ม แปดสิบสอง เอ็ม แปดสิบสาม สมัยนั้น body พลาสติกนะครับอัดลมไฟฟ้ายุคแรกๆเลยนะครับประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้วมั้งประมาณนั้นนะครับโอ้คนฮือฮามากตอนที่ออกมาตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็มาดูกันกับเจ้าตัว Double Eagle B and T APC ห้าห้าหก แพ็กเกจอย่างที่เห็นโอเคไหมเริ่มมีการพัฒนาขึ้น ไม่ใช่แค่แพ็กเกจนะนะเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดู แกะกล่องมาเปิดมานะครับ คือ เริ่มเริ่มให้รายละเอียดกับแพ็กเกจมากขึ้น ในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมี มีกล่องซ้อนกล่องอีกเอาเข้าไปนั่น <laughs> นะในกล่องมีกล่องซ้อนกล่องโอเค นอกจากกล่องจะสวยแล้วกล่องในก็จะสวยอีกคือ ผมมองว่าเขา ใส่ใจรายละเอียดพวกนี้เยอะมากนะครับเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างก่อนเปิดกล่องมาคุณก็เจอ คู่มือนะครับแล้วในคู่มือก็จะมีบอกว่าวิธีการตั้งระบบของปืนตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าระบบปืนตัวนี้มันต่างจากระบบปืนทั่วไปตรงไหนนะแบบบอกเลยว่าดีมากนะครับ มีคู่มือมีเจ้าตัวปืนนะ ปืนนะครับแมกกาซีนนะครับแล้วกล่องอุปกรณ์กล่องอุปกรณ์เขาจะมีหัวปลั๊กดีมาให้สำหรับคนที่จะเอาไปแปลงสำหรับคนที่เล่นเป็นนะตัดหัวตัดหัวไฟของแบตทั่วไปนะเพราะแบตทั่วไปเป็นแบต mini type นะครับนะ มี ตัดปุ๊บไปใส่หัวปลั๊กดีมก็ได้หรือเขามีสายแปลงปลั๊กดีมมาให้ด้วยโอเคไหมคือมาครบอ่ะยกเว้นแบต แบตที่ชาร์จไปหาเองเพราะว่าเขารู้ว่าสุดท้ายพวกคุณก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดีแหละใช่ป่ะ ยกยกเว้นไอ้พวกตระกูลปืนพร้อมไอ้พวกนั้นจะมีแบตที่ชาร์จให้แต่ว่าเป็นแบตธรรมดาไม่ใช่แบต LiPo นะครับก็ไปหาแบต LiPo แท่งแบบนี้มาใส่นะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดมาดูชิ้นงานกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับ ตึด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 ขอยกออกนิดนึงนะครับ ระบบเขาดีมาก ถึงขั้นเมื่อกี้ผมถ่ายไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้ มันมีระบบเช็คอะไรของมันอีกนะซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ย เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะนะครับ ชิ้นงานดูชิ้นงานก่อนนะครับ ด้วยความที่เขาได้ license นะครับ เขาก็จะมีโลโก้มาพร้อมนะครับ บี แอนด์ ที นะครับ มีโลโก้ เอ พี ซี ตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นนะ เห็นนะเป็นโลโก้ตรงนี้ เอ พี ซี ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มีการยิงลายด้านหลัง พันท้ายเป็นพันท้ายโลหะยืดหดนะครับ โอเคไหม นะครับ โอเคไหม พันท้ายยืดหด แล้วก็มีโลโก้มาพร้อมปรับโหมดสองข้างนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้จะเป็นตัว จู่โจม หรือจะเป็นตัวตั้งรับก็ได้ ลำกล้องเป็นลำกล้องยาวนะครับ ถ้าบางคนมองเผินๆคุ้นๆไหมคล้ายๆอะไรคล้ายอะไรนะอ่ะดูอันนี้อาจจะไปขายดูอันนี้ มีคันลังด้วยคันลังตรงนี้นี่นี่ นะเวลาปลดคันลังก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนตัวนี้ลง ตรงนี้เลื่อนลงปุ๊บมันคล้ายใครนะ บางคนบอกคล้ายสกา ใช่คล้ายสกา นะครับอ่าศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้ด้วยโอเคไหมนะครับตัวเป็นโลหะ เฟรมบนเป็นโลหะ เฟรมล่างตรงนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับโอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ magazine ที่ให้มา magazine อ่าคันลังอ่าตัวปลดคันลังสองข้างปลด magazine สองข้างข้างอีกข้างหนึ่งก็มีที่ปลดตรงนี้ อีกข้างหนึ่งตรงนี้ปลดได้สองข้างโอเคไหม magazine ที่ให้มาเป็นแม็กพลาสติกนะครับ standard หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด โอเคไหมแสงพอไหมเนี่ย เอแสงอ่าโอเค magazine standard หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด ไม่มีตัวปัดลานให้โอเคนะครับ มาดูการเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขามีอะไรดีนะครับ มา เอ่อเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ เราไปงานเราไปเจอไอตัวตัวตัวต้นแบบตัวนี้มาทีนึงแล้ว ก่อนที่จะออกมาผลิตขายนะครับ ระบบไฟตอนนั้นกำลังฮิตเลย ระบบเกจการตั้งเกจ อ่า คือสามารถตั้งระบบไฟในตัวปืนได้หลายรูปแบบมาก อันนี้ตั้งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเริ่มต้นก่อนใส่ใส่แบตยังไงอ่าแบตอยู่ตรงด้านฝาหลังตรงนี้ ด้านด้านหลังตรงนี้นะครับ ต้องใช้แบต LiPo แท่ง แท่ง บางสั้นอย่างนี้นะครับ แต่มันจะติดสายนิดนึงแนะนำว่าให้ตัดสายแล้วทำปลั๊กดินไปเลยแล้วกันนะ ประมาณนั้นนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ สอดไปตรงรูนี้ สอดเกี่ยวยกขึ้นมา โอเคไหมนะครับ เราก็จะเห็นเบอร์ผมเอาเสียบเอาตัว ปลั๊กดินเสียบให้แล้วนะครับ เพราะว่าจะรีวิวก็ขี้เกียจถอดเข้าถอดออกโอเคไหมเขาจะมีขั้วแปลงปลั๊กดินให้นะครับโอเคหรือเปล่านะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เดี๋ยวผมผมคงขอใส่ไม่ไม่ยัดไปเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกไม่ได้นะครับ เริ่มต้นอ่าบอกอะไรนิดนึงเจ้าตัวนี้นะครับ มันมีระบบเช็คอยู่ เวลาเสียบแบตเข้าไปฟังเสียง ฟังเสียงชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะเร่ง volume ให้ เวลาเสียบแบตไปมันจะร้อง โอเคไหมพร้อมทำงานอ่ะเสียบแบตใหม่ อ่าเพราะนั้นเวลาเลิกเล่นผมแนะนำว่าอย่าลืมเอาแบตออก อย่าเสียบสายค้างไว้นะครับ มันไม่เหมือนไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เพราะว่าไฟมันยังวิ่งอยู่ในวงจรมันนะครับนะมันใช้สัญญาณเพาแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดหน้าแท็กมันใช้แค่ หนึ่งจุดห้า โวลต์เอง แล้วก็จ่ายไฟเต็มไปให้นั่น เจ้าตัวนี้เห็นในคู่มือบอกว่ารับแบต LiPo ได้นะครับ เขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่กี่โวลต์นะ ถึง สิบสี่ โวลต์หรือไงเนี่ยแหละนะ แล้วมันมีจะมีระบบเตือนด้วย เวลาระบบมีปัญหา มันก็จะมีตืดเตือนนะครับ แบต low แบตมันก็จะมีระบบเตือนด้วย โอเคไหม ซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ย ลูกเล่นมันดีจริงๆ และที่สำคัญนะแป๊บหนึ่ง การที่ตอนที่คุณเสียบแบตครั้งแรกก่อนยิง อ่าอันนี้ อันนี้จะจะพิสูจน์ให้ดูว่าปืนใช้ได้นะครับ เสียบแบตครั้งแรกก่อนยิง เสียบปุ๊บนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ safe อยู่ใช่ไหม ปรับไป semi ตรงนี้ปรับโหมดสองด้านไหมปรับไป semi ปุ๊บปรับไป full auto อ่าใหม่ปรับไป semi คราวนี้หลายคนที่เคยชินกับระบบเก่านะครับ สมมติถอดสายปุ๊บ สมมติคุณตอนสมมติตอนนี้คุณอยู่ที่ semi นะ คุณเอาแบตเตอรี่เสียบเข้าไป ดังตื้นเหมือนกันพร้อม แต่ว่า คุณจะยิงไม่ได้ครับ แนะนำว่าในคู่มือบอกเลยว่า เริ่มครั้งแรกก่อนจะเสียบแบตปรับไปที่ safe ก่อนนะครับ ปรับที่ safe นะครับก่อน แล้วก็เสียบแบตปรับไป semi ถึงยิงได้ โอเค เดี๋ยวเราเอานี่เอานี่ลงก่อนเพื่อไม่ให้มันบังนะครับ คราวนี้ผมจะให้คุณดูอะไร เดี๋ยวขอขยับเก้าอี้ก่อน ระบบเจ้าตัวนี้มี สาม แบบนะครับ มี สาม โหมด โหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่ หนึ่ง คือทำให้อ่า full auto เป็นยิง หนึ่งถึงห้า นัด บางคนอยากได้คือคือปรับ semi คุณยิง หนึ่ง นัดอยู่แล้วใช่ไหม ปรับไป full auto ปุ๊บ คุณอยากให้เป็นแค่ หนึ่ง นัดอย่างเดียวหรือเปล่า บางคนอยากทำเป็นแนว sniper ไม่อยากให้มี full auto อยากให้มีแต่ semi คุณก็ปรับไอ้ตัวนี้ตั้งให้เป็น หนึ่ง นัดก็ได้ โหมดที่ หนึ่ง นะ หนึ่ง นัดก็ได้ สอง นัดก็ได้ burst สอง นัด burst สาม นัด สี่ นัด ถึง ห้า นัด ปรับได้ถึง ห้า นัดนะครับ โอเค แล้วโหมดที่ สอง เป็นโหมดอะไร โหมดไกไวครับสำหรับแนว sniper เหมือนกัน อยากจะแตะปุ๊บโป้งเลย อ่าอันนั้น อันนั้น อันนั้นแนว sniper ซุ่มยิงเพื่อบางทีแบบคนอยากยิงไวอ่ะ แตะปุ๊บไปนะครับ โหมดที่ สอง คือแบบยิงไว ปรับได้สามระดับคือ หนึ่ง คือยิงไว สอง คือยิงปานกลาง สาม คือค่อยๆยิงเหนียวลึกปึ๊กถึงจะโป้งนะครับ แล้วก็โหมดที่ สาม โหมดเขาเรียกอะไรเนาะ ผมขอเรียกว่าโหมดขี้โกงไง <laughs> คือเวลาเราเหนียวเปี้ยง พอปล่อยเปี้ยงเดี๋ยวเปี้ยงเปี้ยงธรรมดาเราเปี้ยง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 อย่างนี้ใช่ไหมเราอยากจะยิงแบบขี้โกงอ่ะพี่เปี้ยพี่เปี้ยพี่เปี้ย <laughs> คือเหนียวครั้งหนึ่งนี่คุณได้สองครั้งสองนัด โอเคป่ะขี้โกง ผมว่าขี้โกง โอเค มามาดูการวิธีตั้ง วิธีตั้งโหมดนะครับจำง่ายๆเลยวิธีเข้าสู่การ setup วิธีเข้าการสู่สู่การ setup คือปรับไปที่ safe นะครับ ปรับไปที่ safe ก่อน กำไกค้างไว้ เห็นไหมมันจะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ หลังจากนี้คือการตั้งแล้ว โอเคไหม มาเดี๋ยวเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดที่หนึ่งก่อน โอเค เริ่มต้น reset มาแล้ว โหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่หนึ่งคือ เข้าไปตั้งให้ตัวเจ้าตัว full auto เป็นหนึ่งนัด สองนัดสามนัดสี่นัด หรือห้านัด โอเค มาใหม่ อันนี้โหมดปกติก่อนนะครับ นี่คือ semi หนึ่งนัด full auto นี่คือ full auto โอเคนะ คราวนี้เราจะมาเข้าการ setup โหมดหนึ่งวิธีตั้งคือกำไกจนมาดังตึ๊ดๆเขาบอก <laughs> น้องในทีมจิ๊กก็บอกว่าให้เรียกให้ดังติ๊ดด้วย โอเค จะได้เข้าใจกันนะครับกำไกค้างไว้สามวินาที ดัง ตึ๊ดตึ๊ด อ่าคราวนี้เลือกโหมด โหมดที่หนึ่ง ปล่อย เขาจะดังตึ๊ดคราวนี้คุณก็ตั้งไกว่าให้กี่ครั้งให้ให้หนึ่งนัดเหมือนเหมือนกัน อ่ามันจะดังตึ๊ดคราวนี้โอเคละคราวนี้โหมด full auto พอปรับไป full auto คุณจะได้แค่นี่ปรับ full auto นะ คุณจะได้หนึ่งนัด โอเคไหม ผมกำไกค้างไว้นะ โอเคไหมคราวนี้เอาใหม่ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามันตั้งได้อ่าตั้งเป็นสามนัด burst สามนัด กำไกค้างไว้ ตึ๊ดตึ๊ด อ่า setup เข้าโหมดหนึ่งกำหนึ่งครั้ง ปล่อย อ่า แล้วคราวนี้ จำนวนนัดที่อยากให้ให้ให้เจ้าตัวนี้ full auto เป็นก็เป็นสามนัดใช่ไหมหนึ่งสองสาม อ่า ปืนมารับรู้แล้วว่าตอนนี้โหมด full auto คือสามนัด ปรับ full auto นะ โอเคไหมคราวนี้ สมมุติ set set เสร็จแล้วแล้วคุณจะกลับ reset ให้มันเหมือนเดิมอ่าอันนี้เข้าไปโหมด reset ก่อน โหมด reset คือคุณปรับไปที่ safe นะครับกำไกค้างไว้ยาวเลย มันจะดัง ตึ๊ดตึ๊ดอ่า แล้วมันจะดังตึ๊ดยาว โอเคไหม คราวนี้ปืนจะกลับไป reset เป็นระบบเดิมคือ semi แล้วก็ full auto โอเคไหมตัวนี้เป็น semi กับ full auto คราวนี้กลับมา โหมดสองโหมดสองคืออะไร โหมดสองคือไกไว อ่า คราวนี้มาดูการยิงธรรมดาก่อน คุณดูนิ้วผมเวลากำไกนะครับ นี่คือกำไปลึกสุดถูกไหม ถึงลั่น ถึงจะลั่น โอเคไหม กำตื้นๆไม่ลั่น ลึกสุดลั่น โอเคไหม คราวนี้เราจะมาตั้งเข้าโหมดสองคือโหมดไกไวหนึ่งคือไวมาก สองคือไวปานกลางสามคือปกติอย่างนี้ โอเค มาไกไวทำยังไงกำค้างไว้ ปรับไปที่ safe ก่อนนะครับกำไกค้างไว้ ตึ๊ดตึ๊ด อ่าปล่อยไกคราวนี้เข้าโหมดสอง หนึ่ง สอง อ่าพอตึ๊ดๆคราวนี้เราจะให้ไกไวมากกดหนึ่งหนึ่งครั้งปล่อย เห็นไหมมันดังตึ๊ดคราวนี้ไก semi คุณจะตื้นมาก ดู เห็นไหมผมกำไปทีเดียวนะ โอเคไหม โอเคไหมอ่างั้นถ้ากลับกลับมาให้ไกลึก กำไกค้างไว้ setup โหมดสอง อ่าแล้วไกลึกสุดก็สามครั้งหนึ่งสองสาม โอเคปืนจะรู้แล้วว่าตอนนี้ไกตัวนี้จะลึกสุดนี่กำตื้นๆไม่ไม่นะกำตื้นไม่น่าละลึกโอเคไหมลึกสุดโอเคไหมอ่ามา reset ก่อน reset กำไกค้างไว้ โอเค reset เรียบร้อยแล้วมามาเริ่ม setup ใหม่โหมดสามโหมดสามคืออะไรนะครับ โหมดสาม โหมดสามคือไกขี้โกงเรียกไกขี้โกงไม่รู้เรียกอะไรอ่ะกำปุ๊บปล่อยปุ๊บกำปุ๊บปล่อยปุ๊บเปี้ยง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 นี่คือไกคือโหมดสามทำยังไง กำไกค้างไว้ setup ตึ๊ดตึ๊ด setup โอเคนะหนึ่งสองสามโหมดสาม โอเคคราวนี้ตอนนี้ปืนเข้าสู่โหมดสามเรียบร้อยแล้วโหมดสามเป็นยังไง อ่าคราวนี้ บังเอิญ อยากเล่นโหมดขี้โกง <laughs> ไม่ไม่โหมดโหมดพี่เพี้ยแล้วก็อยากให้ ไอ้ full auto เป็น burst สามนัดทำไง กลับไปเซตเหมือนเดิมครับ ต <coughs> อนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไกไกเจ้าตัวนี้ semi เป็นเพี้ยเพี้ยถูกไหม เราไปเล่นโหมด full auto กัน กำไกค้างไว้ ตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหมปล่อยโหมด full โหมด full auto กำหนึ่งครั้งถูกป่ะ แล้วก็คราวนี้นับจำนวนนัดที่อยากให้ให้ burst สามนัดหนึ่งสองสาม อ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยโอเคคราวนี้เราจะมีไก นะแล้วก็จะมีโหมดสามนัด โอเคไหมลูกเล่นมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับมาแล้วกลับมา reset ทำยังไงจำได้ไหม reset ปรับที่ safe นะครับ กำไกค้างไว้ยาว โอเคนี่คือ เรียบร้อย reset แล้วกลับสู่ภาวะปกติคือ semi ไกลึกปกติ เห็นไหมไกลึกปกตินะ นะ semi ไกลึกปกติแล้วก็มา full auto โอเคไหมนะครับโอเคครับนะอย่างที่บอกว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ อยู่ในปืนจีนมาพร้อมปืนเลยในราคาที่อยู่ในเกณฑ์เล่นได้นะธรรมดาคุณต้องซื้อเกรดราคาเท่าไหร่นะครับอ่าลองคิดดูแล้วคำนวณบวกปุ๊บ คุ้มนะ แปดพัน นิดๆโอเคไหม ก็ใช้ได้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับนะ ขอให้มาดีๆอย่างนี้นะครับ น่าลอง นะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นบอกเลยว่า ผมยังเป็นห่วงเรื่องอะไรอยู่นะครับ อย่าลาก auto ยาวนะครับ อย่าใส่แบตค้างไว้นะครับกำไกค้างได้แต่อย่ากำไกค้างไว้นะกำไกค้างไว้นานนะ เพราะว่าการที่คุณกำไกค้างไว้เนี่ย ระบบไฟมันยังวิ่งอยู่นะครับ ผมเป็นห่วงว่ายังไม่รู้ว่าชุด ระบบไฟจะรับมือคนไทยได้ขนาดไหน แต่เชื่อถือว่าผมเชื่อว่า เขาพยายามพัฒนามาเรื่อยๆนะครับนะ แล้ว มีอะไรดีๆอย่างนี้นะ จะพยายามรีวิวให้ดูอีก แล้วก็มาดูต่อไปว่า DoubleEagle เขาจะกลับมาทวงแชมป์คืนได้หรือเปล่า เขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งนะ เขามาก่อนจิงกงอีกนะ จะบอกให้นะ โอเคครับ แล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวดูขออภัยที่ ไม่เอายิงให้ดูฝนมันตกข้างนอกนะ โอเคนะ แล้วก็ มาดูกันว่าต่อไปจะเป็นอะไร โอเคนะ สวัสดีครับ